ไป อ่ะยาวยาวอู้หูอู้หูอู้หู อื้อหือสิบสองตัวคักๆสู ป้าดติโถ พ่ออีแม่เอ้ย มันปังปุริเยเกินปุยมุยนี่ สู
เจ้เขียวพารวย
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีการใช้คำไม่สุภาพ หรือคำหยาบคาย ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกรูปแบบ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยจะได้วันนี้กับเจ้เขียวพารวยอีกเช่นเคยจ้าวันนี้นะเจ้เขียวมากับทุนสองร้อยบาทนะจ๊ะเด้อเกม Lucky Neko ก็คือสองร้อยบาทนี้นะจ๊ะมาเล่นตามนะคำแนะนำของคุณจักรชัยเด้อจ้ะเด้อกับ bet เท่าไรเกาะ เออ bet สองหรือเปล่านะเจ้เขียวขอเช็คดูก่อนเด้อ bet เท่าไหร่นะเอ้ย bet สี่นะทุกคนเอา bet สี่นะ เอ๊ะ bet สี่แหมสูเออ เดี๋ยววันนี้เริ่มกันที่ auto เลยดีกว่านะสามสิบไปโหลดจ้า เออ เปิดการหมุนเทอร์โบนะ เออ เออ ไป เงียบกริบนะ ระหว่างนี้นะ ต้นเกม อืม อือหือ ครึ่งทางแล้ว โอ้โห ครึ่งทางแล้วเพิ่งแตกอีพ่ออีแม่เอ้ย อยู่ดีมีแห้งบ่นี่สู โอ้ย มื้อนี้สิปังบ่พี่น้องจ๋า เบิ่งทรงแล้วนะ สิได้ทุนไปแจกบ่นี่ ตอนนี้นะเจ้เขียวแจกไปสองรางวัลแล้วนะจ๊ะทุกคน แจกไปเรียบร้อยนะ โอ้แต่ว่าแต่ว่าอีกหนึ่งรางวัลน่ะ คุณคุณเอียงเกาะ อันบ่ทันได้บ่ทันได้ทักมาอยู่แหม พี่น้องเอ๋ย คุณอุดมศักดิ์นะ อุดมศักดิ์ทักทักมาหาเจ้เขียวเลยนะจ๊ะ ไม่ทราบว่าอยู่ในกลุ่มหรือยัง เออ เงินรางวัลก้อนโตเก้าสิบเก้าบาท อือหือ เสียงเกมเจ้เขียวแบบดังฟังชัดมากเวอร์ อ๋อ ตอนแรกยังว่า เออหูฟังข่อยคือดังแท้บ่ได้แท้ อือหือ ใส่สองข้าง ปกติเจ้เขียวใส่ข้างเดียวนะทุกคน เป็นคนแบบบ่มักเสียงดังแหม เออ เอาเงินรางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยห้าบาทนะ เออ เดี๋ยววันนี้มีเรื่องมาเล่าสักหน่อยนะทุกคน คือเจ้เขียวน่ะ ไปกินหมูกระทะมาเนาะ เออ บัดนี้ตื่นเช้ามามันก็แบบขี้ไปสองรอบเนาะ บัดนี้มามื้อตกแลงมาปั๊บกินลาบอีก โอ้โห และบัดนี้หลังคืนแบบยามคืนน่ะ เอา ก็คือตีสามแบบตื่นขึ้นมานะ โอ้โห ยาวเลยบัดนี้ บ่ได้หลับบ่ได้นอนฮอดเช้าเบิดมื้อ แล้วก็คือแบบกินยาคาร์บอนไปแล้วก็อ่านอ่านแบบ ก็ด้วยความที่เราอ่านเนาะ อ่านว่าอันหยังคอยกินสี่ห้าเม็ดจั่งซี้เนาะ เราก็ว่า โอ้ เราคงแบบ คงเป็นบ่แรงดอกว่า ก็เลยซัดไปแค่สองเม็ดทุกคนสรุป คือเก่านะ ขี้ไหลจูดๆมาสู เออ เออ เฮ้ย แมวทอง อืม คูณสิบไปแล้ว โอ้โห เบ็ดสี่นี่หมานอีหลีว่ะ ป๊าด ทุนสองร้อยเบ็ดสี่นะ ถือว่าแตกเร็วอยู่นะ แตกเร็วเลย คุณ คุณจักรชัยใช่ไหม เออ ขอบคุณที่แนะนำเจ๊เขียวมานะ เอาไปเลยอีกสามสิบนะ ทุกคนเอ๋ย มันมาว่ะพี่น้องจ๋า คุณจักรชัยเนาะ โอ้เนี่ย ทุนสองซุงสองร้อยเบ็ดสี่นะ จัดไปหลุด อุ้ย หมานแฮง ต้นเกมขนาดนี้นะ แตกจะถึงพันแล้วนะ เกมที่แล้วเจ๊เขียวแบบเกือบตาแตกนะทุกคน คือแบบเล่นจนเกือบตาแตกนะ กูได้เงินแบบพันหนึ่งกูสิฮอดบ่ยังบอกในใจอยู่เด้ อ่ะสำหรับใครที่เข้ามาขอคนละหนึ่งการติดตามก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ช่องเจ๊เขียวทะยานสู่สามร้อยแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเป้าหมายคือสี่ร้อยซับนะจ๊ะ โอ้ย ขอบคุณมากเลยจริงๆนะ เอ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะ เออ สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็รับชมเพื่อความเพลิดเพลินม่วนซื่นม่วนแซวนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ เออ แซว อุ๊ย แซลมอน เออ เขาปั้นมานี่ แล้วผลแบบพลอยอหย่างวะ ผลข้างเคียงนะ ผลสุด เอ้ย โอ้ย จะเอิ้นว่าอหย่างเกาะ ก็คือท้องเสียเมื่อวานเนาะ แล้วพอมื้อ มื้อนี้เนาะ เราก็แบบอยากกินอิหยังอ่อนๆ สูเอ้ย ก็เลยต้มข้าวต้มกินเนาะ มันเป็นแบบมาไอ้ข้าวต้มแบบคับเนาะ ต้มไปปั๊บ เอ้า เอ๊ะ กินไปแช่ไว้ตั้งห้านาทีพู้นเด้ทุกคนเอ้ย สรุปกินไป เอ๊ะ ข้าวมันคือแข็งๆวะ กินจนสิเบิดแล้ว สรุปกินข้าวดิบ มันก็แบบดิบน้อยๆนะ มันบ่ได้สุกแรงนะทุกคน ตอนนี้ก็แบบว่าท้องอืดมากนะ ท้องตึงนะ ตบท้องเจ้าของดังแปะๆอยู่แหม โอ๊ย เวรกรรมเจ๊เขียวอีหลีสูเอ้ย อืม สิบไป เอ๋ย คูณแปดไปอีก นี่ โอ้โห พันหนึ่งแล้วนะ พันหนึ่งแล้ว โอ้ ตามหาสองพันค่ะ ต่อไปตามหาสองพันนะ เออ น่ะนะ เงินเราซุปเปอร์เมกะสองร้อย เอาอีกเคิงทางมานี่ เออ ถือว่าได้ ได้เลย เพราะว่าดอกแรกนะ ออโต้แรก สิบห้า หมุนแรกก็คือแบบฟรีมากเวอร์ ก็คือไม่ได้อิหยังเลยนะ เออ โอ้ย ยึงท้องแห้งพี่น้องเอ๋ย กินข้าวต้มดิบ มันก็ไม่ได้ดิบขนาดนั้น แต่มันก็ดิบอยู่ ยึงท้องแห้ง สู เล่นเกมไปตดไปนะ ตอนนี้เจ๊เขียว เออ ไปเบิ่ง ขอแบบแตกหนักๆหน่อยสิ มันเป็นยังไงเนาะ อาการแตกหนักน่ะ ทอไหนเงินรางวัลเมกะหนึ่งร้อยห้าเอ้ยหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท อ้าวยาวไปได้ยาวไปได้เนี่ย กับเบ็ดเอ้ยไม่ใช่กับเบ็ดสี่บาทนะออโต้เหลือสิบสองนะ เออไป ถ้าเบิ่งนะมันสิเป็นจังไดนะเออเอไปอย่างนั้นน่ะ โอ้ยปวดหลังว่ะ เงินรางวัลก้อนโตร้อยยี่สิบบาทเอ๊ะมันคือว่าโตปันใดละสูถามนี้ หาวอีกแล้วนะ เออ scatter ไม่มาเลยว่ะ เออเงินรางวัลเมกะนะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเออหมุนหมุนหมุนนี้ยาวนะ ค่อนข้างยาวนะทุกคน ไปโลดเท่าไหร่เนาะเท่าไหร่เนาะตึงโอ้ย อุ้ย จังสิได้แม่เงินรางวัลเมกะ ห้าร้อยเลยนะเมื่อกี้ขึ้นเลขห้าแล้วนะสบายปือสะดือโบแล้ววันนี้สูเอ้ย เกมนี้ละ เกมนี้แตกคักแท้วะเพราะว่าเกมที่แล้วพันหนึ่งนะสองเกมที่แล้วเลยพันหนึ่งนี่หายากแห้ง มือนี่แหละจะมาทวงสัญญานะจะมา ทวงบัลลังก์นะวันนี้เจ๊เขียว เออคูณสี่ไปแล้ว เฮ้ย scatter มาสามตัวว่ะ เงินรางวัล super mega ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเอาไป scatter เข้ามาให้ไหมเนี่ยมาละสามตัวรอบต่อไปสี่ตัวแน่นอน อืมคูณแปดไป โอ้โห auto ชุดนี้ยาวจัดว่ะ ยาวมากเวอร์แม่เอ๋ย แซลมอนไปคำนี้โอ้โหไม่หนักว่ะ อือหือ แตกน้อยอยู่นะเนี่ยช่วงนี้ เพราะว่า combo combo มันยาวแล้วเมื่อกี้ เออแต่มันแตกแบบสามสิบบาทอย่างสิเนาะบ่ได้ฮอดร้อยแต่มันแตกยาวแห้งนะเงินรางวัล super mega นะสองร้อยแปดสิบสี่บาทนะเคไปดอกนี้แหละดอกนี้แหละเห็นไหมฮอดร้อยนะนะนะเฮ้ย เงินรางวัลเออเงินรางวัลเมกะหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทไป อ่ะยาวยาวอู้หูอู้หูอู้หู อือสิบสองตัวคักๆสู ป้าดติโถ พ่อแม่เอ้ย มันปังปุริเยเกินปุยมุยนี่ สูคูณสิบสองเลยนะ เรียงแถวกันไหมเรียงหันนี้โอ้โห ภาพหาดูยากนะเมื่อกี้เงินรางวัลเมกะสี่ร้อยหกสิบห้าบาทนะ เออ สูเอ้ย บ่ได้แอมกูดอกเด้องวดนี้ วันนี้เจ๊เขียวมาว่ะมือมือขึ้นดวงขึ้นนะ เออ จังไหนอือหือ อืมคูณสิบไปแล้วนะคูณสิบไปแล้ว โอ้โหทั้งหน้ากระดานเลยเออ เฮ้ย มันต้องจังสี่นี่แม่มันสมฐานะเจ๊เขียวนะเงินรางวัล super mega เก้าร้อยนะ เออจังสี่นี่แม่สู มาจะได้ละกด auto รอบนี้นะไม่กดเองสักรอบเลย <laughs> สบายปุยมุ้ย เอาละบัดนี้ สุดท้ายซ้ายสุดนะ สุดท้ายซ้ายสุดมันนะ เออ ยาวไหม combo อู้ อุ้ย สุดท้ายว่ะ ป๊าด ปื๊ดก็ตอกใส่หนากันกระแท้น้องแมวเหมียวนะ สุดท้ายนะเมื่อกี้นะดอกสุดท้ายนะ auto สามสิบน้องฮันเนี่ยเอ้ยดอกสุดท้ายใส่ scatter scatter เข้าเลยโอ้โหลิ้นรวนกันเลยทีเดียว ห้าขวบมึงเอ้ย มันต้องยังสี่ได้ไหม เขาเราก็ขอแบบแตกหนักๆหน่อยนะน้องเหมียวนะ ถือว่าเจ๊ขอนะ การหมุนฟรีเหลือเจ็ดครั้งนะจ๊ะ เออ อุ้ยทุกคนตอนนี้แบบท้องอืดมากเลย เฮ็ดจังไหนดีตอนนี้กินกินอีโนไปแล้วประมาณหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหรอกคือว่าท่านไหนเศร้าเลยนะ ต้องกินยาอะไรทุกคนแนะนำเจ๊เขียวมาหน่อยสิ เจ๊เขียวว่าน่าจะเป็นอึนๆอีกหลายมืออยู่เลยนี่สู่ เพราะว่าช่วงนี้ก็กินยาแก้ยาฆ่าเชื้อนะยาแก้เชื้อจะบอกไหมสู่ตอนแรกโอ้ กินยาฆ่าเชื้อไปแล้วนะ แต่กะเริ่มดีขึ้นนะบัดนี้กินข้าวต้มมันแล้วท้องมันอืดก็เลยแบบโอ๊ย บุญบาปบุญบาปอีเจ๊เขียวแท้ๆนะ เอ้า <coughs> ไปอีกสักสิบก็แล้วกันนะทุกคน โอ้โห มันได้นะมันมานะอู้มาอีกแล้วนะตัวคุณนี้อือหือ ถึกใจเจหลายวะมาแบบนี้นะ เอ้ย ตึงเท่าไหร่เงินรางวัล super mega แปดร้อย แปดสิบสองบาทเลย โอ้ย หาวยามใดปวดหลังอันบ่แม่นดอกเวลาปวดหลังเราแบบสิสิยืดหลังเทื่อใดเนี่ยมันสิหาวมานำเดะทุกคนเป็นเหมือนเจ๊เขียวไหม เป็นคือกันบ่สูอ้าวเงินรางวัลก้อนโตเก้าสิบหกบาทเอ้ย คือเป็นจั่งซั้นล่ะก้อนโตจั่งไหนเก้าสิบหกบาท พี่น้องเอ๋ย มันตั๋วกันบ่นี่หึ ตั๋วกันบ่อ้ายหึ ไป อ้าวคือแตกนิดแตกหน่อยแบบนี้สู อิหยังวะ เออ คำ คำน้อยๆเนาะ อืม เออ นี่คำใหญ่แล้วบัดนี้ ท่อใดเดี๋ยวเบิ่งดู อืม ได้อยู่ ได้อยู่ เออ กับเบ็ดสี่เนาะทุกคน มันก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย เบ็ดสี่คอรอนะอะ ทั้งเกมนะ จัดให้คุณจักรชัยนะ จักรชัยหรือว่าจักรชัยวะ เอาดีๆ อ่ะหมุนไปอีกสิบนะ ก่อนจากกันนะ โอ้อยากให้มันถึงหมื่นจริงๆเลยทุกคน เออไป อืม นาทีขี้แตกมาแบบนี้นะ โอ้ยเข้าจริงว่ะ ไม่ต้องลุ้นต้องลิ้นอะไรมันเยอะ ดอกเดียวมาสิละ ลุ้นครั้งเดียวนะ มากหลาย ลุ้นครั้งเดียวแล้วมาเนี่ย เออ ปกตินะ อื้อหือ ให้ลุ้นสี่ห้ารอบนะ จนขี้กูจะแตกแล้วกูยังไม่ได้สักทีเลย scatter เนี่ย วันนี้ถือว่ามาเร็วนะ มาน้อยแต่มาเร็วเลยแหละ ถึกใจเจหลายว่ะ ไม่เสียเวลาลุ้นนะ แบบนี้ มันเลิศมันปังเลย อ้าว เงินรางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ เอาไปเนี่ย ไปกันต่อนะ กับอีกหก หกหมุนที่เหลือนะทุกคน อ่ะ ช่วงนี้ก็เงียบเงียบแล้วบัดนี้ เหมือนแห้งละช่วงต้นเกมเว้าหลายเว้าดุโพด โอ้ย เออ ทุกคนเอ๋ย อย่าลืมนะ อย่าลืมเข้ากลุ่มเจ๊เขียวด้วยจะเด้อ ลืมเลยลืมพูดเรื่องกลุ่มเจ๊เขียวเลยนะ ตอนนี้กลุ่มเจ๊เขียวมีสมาชิก สามสิบกว่าคนแล้วนะ ขอบคุณมากจริงๆนะ เอฟ ซี ทุกท่านที่แวะเข้าไปเป็น เป็น อันหนึ่งอันเดียวกัน <laughs> เป็นสมาชิกในกลุ่มนะ เออ เงินรางวัลนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเด้ ไปโลดไปนี่ จดจวดนะ จดจวดนะ ถือว่าแบบเจ๊เขียวพอใจแล้ว เจ็ดพันนี้นะ มาอีกแล้ว เข้าแน่นอนนะ แน่นอนนั่น ว่าแล้วมาดอกเดียวก็เข้าเลยนะ เออ ไม่ต้องซื้อเลยว่ะ มันเลิศมันปัง ก็คนมันปรังอ่ะเนาะ เอาอีกเจ็ดหมุนที่เหลือนะ มาดูว่ามันจะ ปิดเกมให้เจ๊เขียวงามๆแล้ว โอ้คอแห้งว่ะ คอแห้งว่ะพี่น้องเอ๋ย น้ำเนิ่มน้ำเนิ่มก็ไม่ได้เตรียมไว้นะโอ้ย เอ้ยอย่าบอกนะว่า scatter จะมานะ เอ้ยบ่มาว่ะ มาตัวกันตัวนี่แวะมาตัวอะไรไปจอยบัดนี้ เออคูณยี่สิบสองไปแล้วเบาๆเบาๆเอ้ย ไปคูณยี่สิบแปดละสุดท้ายนะ ท้ายแล้วอ่ะ โอ้ คอรอสูงเงินรางวัลรวมหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาท อ่ะไปกันต่อนะโอ้ มาจริง มาจริงนะจริงนังนะ ปฏิโท เบิ่งทรงเรามาเร็วขนาดนี้นะบ่ให้ขี้ให้ดากเจ๊เขียวดอกนี่ ใจดีแบบนี้แสดงว่าแตกน้อยแน่นอนนะทุกคน มาทีแบบนี้แตกน้อยแน่นอนโอ้ เบ็ดแถมเบ็ดยังน้อยอีกนะเนี่ยเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเราทำคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี ของช่องนะ ทุนสองร้อยเบ็ดสี่บาททั้งเกมนะเออจัดไป ส่วนใครนะที่ยังไม่ได้แบบเจ๊เขียวยังไม่ได้หยิบคอมเมนต์แบบมาทำคอนเทนต์นะคลิปหน้าก็รอเมนต์ได้เลยจ้ะวันหนึ่งนะจะเป็นวันของคุณค่ะ เจ๊เขียวจะกระจายรางวัลนั่นแหละก็สิเม่น ก็คือคนเม้นเจ๊เขียวประมาณสิบคนนี่แหละประมาณนี้แหละจะได้ครบทุกคนพอดีแหละพี่น้องเอ๋ย ไม่ต้องแบบน้อยอกน้อยใจไปนะคลิปหน้ารับรองผู้โชคดีอาจจะคือคุณ เด้อ อ่ะสำหรับวันนี้นะขอบคุณมากที่รับชมเจ๊เขียวมาถึงท้ายคลิปขนาดนี้นะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าก่อนจากกันอย่าลืมคอมเมนต์ร่วมกิจกรรมกับเจ๊เขียวก่อนด้วยจ้าอยากให้เจ๊เขียวเล่นทุนเท่าไหร่เบ็ดเท่าไหร่บอกมาเลยนะเดี๋ยวเจ๊เขียวจัดให้งามๆแจ่มๆไปเลยสำหรับวันนี้เจ๊เขียวขอตัวไปก่อนจ้าบาย